สวัสดีค่ะ Madame Ann ชวนชิมแม่แอน
พออิน
วันนี้นะคะเราไปบุกเซเว่นมาค่ะ
ได้อะไรมาบ้างคะเนี่ย
ได้จริงๆได้หลายอย่างเลย แต่ว่าอันนี้เป็นแบบว่าเหมือนเขาเรียกว่าไงอะสินค้าใหม่ของเซเว่นนะคะ
อ่า นี่นี่นี่เป็นไส้กรอกนะฮะไส้กรอกเป็นไส้กรอกอะไรคะเนี่ยเป็น
อันนี้ไส้กรอกมินิค็อกเทลไก่และปลาชีสค่ะ
จริงๆมินิค็อกเทลเคยมีออกมารุ่นหนึ่งแล้วใช่ไหมเหมือนที่เคยกิน
เป็นไอ้น้ำซอส spicy อ่ะ
เออซึ่งอร่อยนะอันนั้นอ่ะอร่อยเลยเอออันนี้
อร่อยมากคือกินแล้วหยุดไม่ได้
แต่อันนี้เป็นอะไรเป็นอันใหม่เนาะ
เป็นอันใหม่คือเป็นมินิค็อกเทล
ใช่ป่ะ อันนี้เขาเขียนว่าอะไรนะเป็นชีส ทำจากวัตถุดิบมาจากนิวซีแลนด์เลยนะคะเนี่ยโอ้โห
ชีสจากนิวซีแลนด์แล้วก็ไส้กรอกจะเป็นไส้กรอกไก่และปลา
เออ อืม
ส่วนอันนี้อีกอันหนึ่งคือมันเป็นซีรีส์ที่ออกมาคู่กันค่ะ จะเป็นเขาเรียกว่าไงไส้กรอกมินิค็อกเทลรส spicy บาร์บีคิวเป็น
อืม
ไก่และปลาสอดไส้ปลาหมึก
อ๋ออันนี้ราคาเท่าไหร่คะหมามะ
มันจะปลิวกันมั่วไปหมดไหมคะเนี่ย อันนี้เหรอ
นะ Madame Ann ราคาเท่าไหร่คะ
สวยละขอหยิบบิลก่อน
<laughs>
เดี๋ยวนะ บิลมันจะตัวเล็กไปไหนเนี่ย
บินตัวเล็กหรือคนสายตาไม่ดีคะเนี่ย <laughs> นี่เธอต้องดูอย่างนี้เธอต้องดูอย่างนี้
29 บาทอันนั้นยิ่งมองไม่เห็นเลย
ดูอย่างนี้ อ๋อแบบคนสายตายาวไงแก่แล้วอ่ะไม่ใช่เอาสายตาสั้นเหรออ๋อเท่าไหร่
สายตาสั้นยังสาวอยู่ 29 บาทค่ะ
อ๋อ29 บาทได้กี่ลูกคะเนี่ย
ใช่แล้ว ได้นับดูสิ
เออเออ นับไม่ได้มันติดอ่ะ
หนึ่งสองคำเอาสิคำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10ลูกค่ะ
ฮะ 10 ลูกตกชิ้นละประมาณเกือบ3 บาท
2.9 บาท
นะอ่ะเราจะชิมกันเลยไหม
ชิมเลย ชิมสองรสเลยแล้วกันเนาะ
โอเคต้องไปทำอะไรเขาบอกให้ไมโครเวฟนะจริงๆถ้าซื้อจากร้านเซเว่นก็จะสามารถสั่งให้
เขาเวฟได้เลยกดสอง
ขอให้พนักงานเซเว่นเนี่ยเวฟเขาได้เลย
ได้แล้วหนึ่งอันจะบอกว่าเวฟตามที่เขานะชีสมันปิ้นออกสักหน่อยหน่อยเดี๋ยวเราเทใส่จานเลยแล้วกันเนาะ อันนี้จะเป็น cheesy bite ค่ะ mini bite
เฮ้ยอันก่อนเขาอ่ะจะมีน้ำจิ้มแยกมาให้อันนี้ไม่มีเหรอ
ใช่ดูสิชีสปริ้นนิดหน่อย
ฮะ
อันนี้ไม่มี อันนี้เป็นไส้กรอกธรรมดา
เหรอ
มีอันนี้ ปิ้นไหมไส้กรอกสีมันจะต่างกันชัดเจนเลยนะ ไส้กรอกระเบิดปิ้นน่าเกลียดมากเลย กินแบบว่า ป่ะเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าค่ะ นี่โอ้
มาแล้วโอ้โหอร่อยมากเลย
ไม่ได้กิน
<laughs> อ๋อยังเหรออ๋อโอเค แล้วไงไม่มีน้ำจิ้มเลยเลยเหรอฮะ
เดี๋ยวนะขอ ไม่มีน้ำจิ้มเลย
อืมหืม
เฮ้ยแต่เนี้ยในรูปเนี่ย อันนี้ที่เขาบอกสอดไส้ปลาหมึกมันเป็นเหมือนหนวดปลาหมึกด้วยนะ
อ๋อทาโกยากิฮะ
ประมาณนั้น
อ๋อไม่ใช่ฮะ
ตาเอเอยี่ห้อนี้ไม่เคยได้กินเลยอ่ะ
กินเลยไหม กินเลยดีกว่านะ
กินเลย ชิมทั้งคู่
อันนี้ลองชิมรสปลาหมึกก่อนใช่ไหม
รสบาร์บี spicy barbecue คือปลาที่เขาบอกว่าใช้เนี่ยส่วนประกอบเขาเป็นเนื้อปลาแพงกาเซียสหรือปลาดอลลี่นะ
ปลาอะไรนะแพงกาเชียสคืออะไรคะ
คือปลาดอลลี่
มันมีกลิ่นเผ็ดนิดหน่อยนะมันจะมีแบบรสเผ็ดหน่อยๆมีปลาหมึกมีว่าแบบคือมันไม่เป็นปลาหมึกเป็นชิ้นๆมานะแต่ว่า
ก็เขาบอกว่า spicy ไง
มี รู้สึกได้ว่ามันมีรสปลาหมึกอ่ะ
มันก็มีนะเมื่อกี้เหมือนเห็นป่ะเดี๋ยวกัดดูตรงกลาง
แต่ปลาเปอร์อะไรเนี่ยยังรู้สึกว่าอ่อนกว่าปลาหมึกนะอย่างอื่น่นำมาไกลก่อนเลย
นี เห็นข้างในไหมมีปลาหมึกเล็กน้อย
อ๋อมีจริงๆด้วยมีเป็นชิ้นเล็กๆ
เดี๋ยวก่อน
เห็นไหม สรุปแล้วก็อร่อยดีแต่ว่าชอบถ้าจริงๆนะชอบอันเดิมมากกว่า
อันเดิมที่เป็น
อันตัวที่มีน้ำจิ้มอ่ะ
อันนั้นอร่อยมากมีน้ำจิ้มสองแบบแบบรสแบบเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มไก่อะไรอย่างเงี้ยอันที่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดซองสีเขียวอร่อยมาก
อันนั้นจะดูเผ็ดๆอันนั้นเด็ดมากอ่ะ ส่วนอันนี้เป็นรสอะไรนะชีส
ชีส
เจ๊มากินไหมลูกรสชีส
ไส้กรอกมันก็รสชาติดีนะ คือเราไม่เคยเห็นยี่ห้อนี้มาก่อนไอ้ยี่ห้อ AA เนี่ยเคยเห็นแต่ ยี่ห้อของเจ้าสัวค่ะขายมันพรึบเซเว่นเลย
จะบอกว่าไม่น่ากินในตัวเผ็ดก่อนเลย
อันนี้เลยไม่รู้เรื่องเลย
ไอ้นี้เลยจืดไปเลยไม่รู้ว่าลิ้นมันแบบไอ้นี่ไปเลยอ่ะ
แต่มันก็จะเห็นนะชีสสีเหลืองๆซูมเข้ามาดู
มันชีสมากอ่ะ
เห็นไหม มีแบบว่าชีสเป็น ตุ่มๆ
จะบอกว่าเราเป็นคนนิยมชอบรสจัดหน่อยเราก็เลยรู้สึกว่าชีสเนี่ยธรรมดา
แต่ก็อร่อยนะชีสมันหอมดี
มันหอมๆอ่ะคือเหมาะกับคนที่แบบไม่กินเผ็ด เราก็ชอบกินชีสนิดนึง
ชีสมันก็หอมดี เคนไม่กินอะไรแล้ว
สรุปก็คือว่าอร่อยดีครับแต่ว่า
อร่อยดีโอเค
เพราะอินคิดว่ามันไอรสเก่าอ่ะไอที่มันมีน้ำจิ้มมาให้อร่อยกว่า
ไม่แต่ว่าถ้าเผื่อเด็กๆกินไงช่องเราเด็กดูก็เยอะ ถ้าเด็กดูไอ้รสชีสเนี่ย น่าลองนะคะชีสมันหอมมากเลย แต่ถ้าผู้ใหญ่ก็ลองรสเผ็ดได้แนะนำให้อันนี้หรือว่า เป็นอีกรสหนึ่งอ่ะที่เขาเรียกว่ารสอะไรไม่รู้
แต่ของพ่ออินก็ยังยืนยันว่าอันเดิมมันอร่อยกว่า อันเดิมอร่อยกว่าเธอคิดว่าอะไร
อันเดิมก็อร่อยอันนี้ก็ไม่แย่ก็กินได้
ก็ไม่ได้ว่าแย่นี่ก็อะไร
เดี๋ยว ตบกันเลยไหม
เขาจ่ายตังค์มาไงฮะ
ไม่ใช่ตบกันเลยไหม
ก็นี่ก็ วิเคราะห์กันตามตรง
ใช่ไงก็เผื่อแบบเด็กๆหยิบมากินไม่รู้อะไรอย่างนี้
เด็กๆถ้าคนไหนชอบรสเผ็ดเนี่ยก็ยังแนะนำตัวเดิมอยู่เหมือนเดิม
โอเค
<laughs> นะโอเค
ไม่เถียงก็ได้จริงๆเรามีซื้ออย่างอื่นมาอีกเยอะแยะมากมายนะ เยลลี่
เดี๋ยวติดตามชมต่อไปนะว่ามีอะไรกินมั่งโอเค วันนี้มาดามแอนชวนชิมลาไปก่อนนะ
ชวนชิมหรือพาชิม
ชวนชิม
มั่วละ Madame Ann ชวนชิมขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วถ้าใครมีแบบว่าร้านเด็ดร้านไหนหรือร้านข้างทางร้านรถเข็นร้านหรูร้านเลิศอะไรนะคะ อยากให้ Madame Ann ชวนชิมพาไปชิมหรือพาไปเปิดพิสดารนะคะ เม้นบอกมาใต้คลิปได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวไปกินสวะปาล์มแย่งพ่ออินกินให้หมดก่อนนะคะ
ไปค่ะ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย แล้วก็ ถ้ารักกันรักชอบกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบาย